สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง GoftGrab Channel นะครับ ก็นำเสนอเกม tacticool เหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ ก็มาเล่นกันกับเพื่อนๆนะครับ ก็จะนำทีมโดยคุณลีนะครับ จากสปป.ลาวนะ แล้วก็น่าจะมีคุณบาสนะครับ จากน่าจะ clan เดียวกันกับผมอะ่ะเขาเรียก clan หรือเปล่าเขาเรียกอะไรนะ กิลอะไรสมาคมอะไรสักอย่างเนี่ยนะเขาเรียกอะไรไม่รู้เกมเนี้ย แล้วก็มีเมาคลีคาบไก่นะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีคุณกิฟต์ด้วยนะคุณกิฟต์ก็จะมานะครับ โอเคก็มาพร้อมกัน5คนเลยตอนนี้นะก็จะมีนะคุณหลีนะคุณกิฟต์นะครับเมาคลีคาบไก่นะผมแล้วก็คุณบาสครับคุณบาสอยู่คนละทีมกันนะ คนทีมเดียวกันฮะแต่คนละโลโก้ใช่ละอยู่ทีมอยู่ clan เดียวกันนะ clan เดียวกัน3คนคือเมาคลีคาบไก่ผมและคุณบาสนะครับผม แล้วก็คุณกิฟต์นะครับโอเคฮะมาไปตอนนี้ มายึดครองจุดนะครับผม ป้องกันจุดนะจุด A จุด B ไปครับ ตอนนี้ เนี่ยเขาจะซุ่มๆมาแถวๆเนี้ย มันจะมีสักตัวสองตัวเนี่ย นะ จะชอบมา แถวๆเนี้ย อุ๊ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาแล้ว งงครับงงแล้วมาจากไหนครับงงอุ้ยยิงเฉียวไปเฉียวมาอย่างไงนะ เอาไม่ยิงอ๋อไม่ได้นั่ง ปัดโทก็ถึงว่าเถอะ ก็ถึงว่ายิงเฉียวไปเฉียวมา ลืมนั่งนี่เอง เอาใส่ไปทีครับตอดไปเรื่อยครับตอนนี้ ชุดวากเหมือนกันครับ ไม่รู้ละไปก่อนอุ๊ยคุณกิฟโดนล่อไปแล้ว เอาแล้วมาล่อผมแล้วตอนนี้ผมวิ่งกลับฐานแล้ว หลอกมาครับ วิ่งหลอกมา <laughs> วิ่งไววิ่งหนีมาก่อนมาอยู่กับคุณบาสดีกว่าครับ บาสผมอยู่ด้วย เจอแล้วเอาแล้ว เอาก่อนแล้วไปแล้วรอตายแบบบุดบิด มา ดอดมา อุ้ยอะไรวิ่งแวบๆไปตรงนั้น มาครับคุณหลีคุณหลีคุณหลีส่องแล้วผมช่วยส่องอยู่ครับ เอาพิษเหรอ โดนติดมาพิษติดพิษแล้วก็ติดโดนยิงโอ้โหขอตายด้วยกระสุนดีกว่าตายด้วยพิษนะครับ แล้วจะเสียศักดิ์ศรีนะตายด้วยพิษนะ <laughs> นี่แล้วจะเสียศักดิ์ศรี ไม่เสียศักดิ์ศรีแล้วครับ ตายก็คือตาย <laughs> ไม่มีคำว่าศักดิ์ศรีหรอกศักดิ์ศรีไม่มีหรอกเวลาตายไปแล้วอะเพื่อนยังไม่มีรู้ว่าเวลาตายไม่มีเพื่อนหรอก เอาเว้ยคุณหลีคุณหลี เดี๋ยว <laughs> คุณหลีไปรอนะครับมาครับ ผมโอ้โหวิ่งไปโดนระเบิดเขาเฉย จากประเชงไดอาน่าเหมือนกันเอาแล้วคุณกิฟต์ทำงานหนักแล้วฮะตอนนี้คุณกิฟต์ทำงานหนักแล้ว <laughs> คุณกิฟต์ทำอะไรคุณกิฟต์ ทำไมทำอย่างนั้นเอาแล้วดักได้ตวงครับเอาแล้วอะไรกันอะไรนะโอ้ยเต็มไปหมด ดักต่ออีก ไปต่อครับ ไปเลยเพื่อนๆไปก่อนเลยครับ ผมจะมาชอบมาดักอ่ะอุ้ย เฮ้ย เนี่ยเขาจะชอบวิ่งลงมาตาเนี้ยเอาดักมาตาเนี้ย นะ เนี่ยไหม ดักแถวเนี้ย สักอันนึง แล้วไปแล้ว ต่อไปแล้วครับดอดไปแล้ว ดอดไปที่เกิดเขาอะไม่ให้เขาเกิด ให้เขาเกิดแล้วโดนกดดันให้มากที่สุดอะ มาก็คุณเมาคีครับเมาคีคาบไก่ครับ เมาคีไม่ได้น่าจะคาบไก่นะ <laughs> ผมว่าเมาคีเขาน่าจะ นะ อุ๊ยอุ๊ยไอ้เน่ ดักไว้อันหนึ่งก่อนดีกว่าเพื่อความสบายใจ นี่ครับ นั่งแอบนี่ครับ เกิดมาก็โดนก่อนครับ ต่อไปก่อนทีนึงเอามาอีกทีนึงครับ เอางงอ่ะตานี้งงครับ หลังติดฝาครับ นี่ หลังชิดฝา หน้าชิดอะไรไว้ไดอาน่าครับรอก่อนเลยครับเจอประเชงแล้วรอประเชงกันเลยประเชงงงครับอยู่ไหนวะอยู่นี่โว้ย อุ้ย โอ้โหอุ้ย เฮ้ยโดนประเชงอุ้ยอะไรน่ะ <laughs> ระเบิด <laughs> เฮ้ยโดนระเบิดเฉยวากอ่ะโอ้โหวากใช้มีดคือแบบในสายมาเชเต้สายแบบ มาเช็ดอ่ะกูมาเช็ดเลยอ่ะ มาแล้ว เอาละครับ ตอนนี้คุณกิฟต์นะฮะ คุณกิฟต์หายตัวครับล่องหนแน่คุณกิฟต์ล่องหนไปครับคุณกิฟต์ล่องหนไป เอาครับ เอาครับสั่งครับสั่งโดนวะ ก็จะสั่งจรวดอ่ะไอ้ตาคนเนี้ยไอ้สเน็กเนี่ยมันสั่งจรวดได้นะ ยิงจรวดมาจากข้างบนอ่ะ เป็นเหมือนไอ้นี่เขาว่าไอ้เป็น skill ติดตัวเขาหรืออะไรเขาเนี้ยโอ้โหถ้าสเน็กมาอยู่ตรงนี้นี่ลำบากนะครับเขาต้องล้อมตีครับ ต้องเข้าจุดเดียวไม่ได้อะถ้าเข้าจุดเดียวเนี่ย นี่ไงก็ผมนั่งอยู่นี่ไงเรียบร้อยไปเขายิงมา <laughs> โอ้พ่ายแพ้ไปครับเกมแรกไม่เป็นไงเนาะเดี๋ยวไปดูเกม2ดีกว่า พร้อมแล้วลุยต่อเลยตอนนี้มา ลุยต่อกันอีกรอบครับเอ้า กันนึกว่าพร้อมแล้วแวบนึง อ๋อมาแล้วตาเนี่ย ตอนนี้พร้อมของจริงเลยอะ อันนี้พร้อมของจริงแล้วมาลุยเลยว่ะครับ ชุดเดิมทีมเดิม ฝากระเป๋าตึกละฟ้าไปครับพวกสายบู๊มาอยู่แล้ว ผมสายชั้นในครับ ไปแล้วครับ ไปต่อครับ ได้ step ใหม่นะได้ step ใหม่นะ ได้จุดใหม่นะได้จุดวางใหม่ ว่าอะไรยังไงนะ เอาแล้ว อะไรเด้งมาแล้วแป๊บนึงโอ้โหพี่หนาเหลือกำพี่หนาเหลือกำ ยังใดน่ะ อู้อย่างนะมาอู้อย่างในเฟซเฮาน่ะแบบดีแต่อะไอ้นี่นะ <laughs> ไม่ใช่ผมแหละไม่ดีผมไม่พูดผมไม่แซวเขาก่อนไปกวนตีนใส่เขาก่อนนะ <laughs> แกน่าจะมาตอบกลับอะไรสักอย่างเกรียนๆใส่ผมเลย <coughs> โอ้ยขออภัยครับ ดักนี่ก่อนนะเผื่อพลาดกันพลาดกันพลาด กันพลาดนะกันพลาดแต่เราจะไม่พลาดนี่โอ้โหนี่อะไรกลางอากาศเลยแม่โคตรเท่อะท่าอย่างแบบไอ้นี่เลยอะเขาเรียกอะไรหนุมานอะสักหนุมานอะท่าแบบชี้มาเลยอะโอ้โหอย่างเท่ แล้ววากด้วยนะโอ้โหแล้วใส่ชุดแบบชุดวากเนี่ยลองไปทางนี้มั่งดีกว่า ดักตานี้นะครับดักตานี้ว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเห็นอะไรแวบๆนะเดี๋ยวนะดักครับ ดักแล้วเลิกเล่นแล้วนะเลิกเล่นแล้วไปแล้ว ไปแล้วเจอแล้วโอ้โหไม่ทันเดี๋ยวนะมารู้แล้ว ตอนนี้รู้แล้วครับหมายถึงว่าผมเปิดทางมานะตะกี้ผมจะใช้ตัวเองเปิดทางมาว่ากันเถอะ เพราะเกมอ่ะโอ้โหไม่คิดอะไรมากมายตายก็เกิดใหม่ครับไม่ใช่ของจริงของจริงผมไม่ทะเลทะลาวิ่งหรอกลูกปืนใครจะวิ่งไปบ้าเปล่า เนี่ยฮะเขามาทางนี้เต็มเช็ด เขามาทางนี้เต็มเช็ดเราก็ไปครับ เนี่ยมาขึ้นตานี้ได้อยู่ครับ นี่ ดักนี่ครับ ดักบนครับดักบนครับหลังมาครับหลังมาก็สอยหลังครับสอยหลังครับ ไม่ทันจริงฮะไม่ทันจริง โดน sniper กันครับ แล้วโดน sniper ที่ ดีนะแกนั่งนะแกไม่ได้ถือไอ้นี่ไว้นะไอ้เกาะ แกถือโล่ไว้นี่เรียบร้อยเลยหลีครับหลีได้กระเป๋ามานะครับ คุ้มกันหลีนะครับตอนนี้คุ้มกันหลีนะครับ เก็บไปหนึ่งครับ ครับเอาครับเอาครับเอาครับ เอาครับช่วยกันครับช่วยกัน ไปด้วยกันครับไปได้ไกล โดนแล้วโดนแล้วครับโอ้โหซ้ายขวาหน้าหลังฮะจากข้างขวาและด้านหน้านะ ด้านขวานี่จะหนักหน่อยครับเดี๋ยวเดวิดมาฮะเราต้องป้องกันอุ้ยเขาได้กระเป๋าไปครับ เดวิดไปเดวิดไปครับไปครับเดวิดครับเอาอะเอาอะโอ้โหไม่ทันเหมือนกันเพราะลืม Gatling กันนะใครไม่สู้ได้ สไนกันดีกว่า <laughs> ไปทางเดิมแล้วดีกว่านะสายเราดีกว่า <laughs> ไม่ถนัดสายบูจริงๆครับ ถนัดสายสุ่มครับ <laughs> เอาโดนระเบิดเขาวางเอาคืนเอาคืนเลย วางดักมุมดักขอบเนี่ย ผมดักไว้2ลูกหายไปผมดักไว้3นะหายไป2แล้วนะเหลือลูกเดียวนะ เดี๋ยวไปต่อนะ ไปยากไปเย็นแท้ น่ะศพใครนี่ศพใคร แป๊บ ตะลึม <laughs> ดักกัน เอาสิ อันนี้นี่ตัวนี้เขาดักข้างล่าง อะไรโดนอะไรผมโดนอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้ผมโดนอะไรอยู่ โดนไอจากเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อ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 มาครับ ไม่ไปแล้วทางนู้นนะไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วกลัวแล้วเข็ด กลัวเลยไปกับเพื่อนดีฟ้า หมดไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งเหลือหนึ่ง โอ้โหใจนี่ แป้วทีนิดทีนิดไปครับคุณบาสครับ เดี๋ยวต้องไปครับ เอาครับเอาครับ มันต้องไปอ่ะ ต้องไปอ่ะทำไงได้พ่ายแพ้สองตาติดแล้ว เอาวิดื้อดึงดื้อดึงและดึงดันด้วยไม่แพ้หรอก เอ้ย <laughs> ไม่ยอมหรอกแหม แค่สองเองโถ แพ้สองเว้ย ไม่นับ <laughs> ขี้โกงอ่ะมีอะไรอ่ะตานี้แบบขอยับยับทิ้งเลยคุณกิฟต์ นี่นะครับ เอ้าใครอะ ใครรอผมแล้ว โอ้โหฝั่งนู้น sniper รอหลังผมนะผมอุตส่าห์เปิดประตู เวนแท้ๆไม่เป็นไรครับเปิดไปงั้นนะเปิดยั่วเปิดยั่วเขาเรียกเปิดยั่ว เปิดยั่วเปิดยั่วไปครับคุณกิฟต์ครับ support อยู่ครับ ไปแล้วครับ แวบวิ่งหลอกวิ่งหลอก <laughs> วิ่งมาโดนระเบิด <laughs> เฮ้ย Pinhead เท่ว่ะ เย้ skin Pinhead โคตรเท่เลยอะ เมาคีคาบไก่นะครับ คุณเมาคี คุณเมาคีคุณเท่มากเลยอะ skin ใบหน้านะ skin ใบหน้าเป็น Pinhead อะเท่มากเลยอะ <coughs> โหคุณเมาคีวิ่งตามคุณเมาคีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหอะไรเฉียวอะไรเฉียวไปตะเกีย คนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม คนนี้ใช่ไหม จ๊ะ อะไรจ๊ะ ชาร์กี้นะครับผมจำชื่ออุ๊ย เดี๋ยวผมจำชื่อคุณชาร์กี้ไว้ก่อนนะครับคนแรกนะครับคุณชาร์กี้นะครับแล้วสเน็กนะครับสเน็กเป็นคุณแจ็คนะครับแต่ผมจำชื่อคุณชาร์กี้แล้วนะครับ <laughs> อุ้ยโดนสอยหลัง คาลิปโซ เอ้ยผมเนี่ยผมติดเรียกตัวเนี้ยคาลิปโซตลอดเลยอ่ะมันอะไรคาพิส แต่ผมติดเรียกมันคาลิปโซคาลิปโซตลอดทำไมเป็นไงไม่รู้นะมันเอาแล้วขอให้เข้าใจแล้วกันนะไอศัพท์บางศัพท์ที่ผมใช้ไม่ถูกต้องในเกมนะครับไม่ถูกต้องในเกมนะ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว เอาคืนได้ครับ เอาคืนจากแจ็คได้ครับแต่โดนชักกี้นะ ไม่เป็นไรครับ เอาต่อครับเอาแก้แค้นครับแก้แค้นชักกี้ แล้วมันชักกี้อ๋อชักกี้ เอ๊ะใช่ไหมจริงหรือ ทางไหนงงแป๊บหนึ่งได้แล้วไป แอบซอกนี้ซอกนี้ยิงได้นะซอกนี้ยิงได้นะตัว V นี่ยิงได้นะครับเห็นไหมฮะเห็นตัว V ไหมครับตัว V นี่ยิงได้นะฮะ ไปครับมุดเอาลงไปก็ได้นะครับไปแล้ว มาแล้วต่อแล้ว โหผมอยากให้คุณกิฟเปิด GPS ให้ผมจังเลยผมอยากรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะผมไม่เห็นเลยอ่ะผมไม่เห็นตำแหน่งศัตรูเลยอ่ะผมพยายามซุ่มไปนะ ดอดมานะ นี่ทิศไหนเนี่ย นี่ทิศเราหรือทิศเขาเนี่ยทิศเขาสิเออใช่แล้วทิศเขา ซุ่มอยู่นะครับซุ่มอยู่นะซุ่มอยู่นะไม่เปิดเผย ที่อยู่นะครับผมตอนนี้ ยังไม่เปิดเผยที่อยู่นะครับ ดักไปครับ มีคนเห็นผมครับ แต่ผมก็พยายามเก็บเขาครับ เอาละครับ เอานะ ซุ่มที่อยู่ที่ตรงเขานะตรงจุดเกิดเขานะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่ฮะแต่ก็แหลมใช้ได้อยู่อันนี้ยังไง ออกมาก็โดนอ่ะ เอา เวนแท้ออกมาก็โดนอ่ะใช่ออกมาเราก็โดนเราอ่ะโดน <laughs> เวนแท้ เอาอ่ะผมดักไว้อ่ะมีอะไรวะล่ะเออขึ้นมาดิ อย่างน้อยๆคุณก็เสียเวลากับผมแล้วอ่ะอุ้ยยิงตู้เย็นได้ด้วย ยิงตู้เย็นมาทับผมนะเท่จัง โคตรเท่เลย เอาเก็บถุงแดงไม่ได้พร้อมเอาเก็บเอาระเบิดโดนระเบิดผม <laughs> คนเดิมอีกแล้วจักกี้คงแบบไอ้เวรนี่แม่งดักระเบิดกูจังอย่างเงี้ยนะ ผมรู้คุณคิด <laughs> เออ ไปต่อครับกลัวที่ไหนละจ๊ะเอาไว้นี่สักลูกนี่ว่าความสบายใจข้างหลังครับแว็บ อันนั้นเป็นแจ็คนะ เอา ใส่ชนะนะฮะ เอาใส่ชนะไปฮะ17047จ้ะ นะครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปกันนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดปุ่มอะไรก็ได้ที่เขามีให้กดนะครับแต่อย่าไปกดมั่วนะเดี๋ยวมันจะไปโดนไวรัสอะไรเข้าโดนมาแวร์เข้าพูดเล่นเฉยๆนะฮะไม่มีหรอก <laughs> พูดเล่นนะ จ้ะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ